กับผมวันนิวัติ สมบูรณ์ ผู้แทนราษฎร จังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้คือโอกาสของคนไทย ที่จะต้องสูญเสียไปหากรัฐบาล ไม่ใส่ใจไม่สานต่อ และไม่จริงจังกับการปฏิรูปอาชีวศึกษาและภาคแรงงานครับ ท่านประธานครับสถานการณ์แรงงานในปัจจุบันกำลังเผชิญ กับความท้าทายครั้งใหญ่ ทั้งจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างต่อเนื่องครับ จากความท้าทายด้านการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงาน ผมขอยกตัวอย่าง EV ครับ ยานยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แรงงานในการผลิตน้อยกว่าสันดาป ใช้อะไหล่ น้อยลงถึง10เท่ากระทบต่อภาคอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างชัดเจน การเข้ามาของ AI และ Automation ที่กำลังเข้ามา ทดแทนงานหลายอย่างที่เคยเป็นของมนุษย์ ความท้าทายด้านความเหลื่อมล้ำในภาคแรงงาน แรงงานกว่าครึ่งครับท่านประธานเป็นแรงงานนอกระบบ รายได้เฉลี่ยต่ำกว่าแรงงานในระบบถึง2เท่า อีกทั้งในด้านผู้สูงวัยครับในปีพ.ศ. 2576 อีก8ปีเท่านั้นครับท่านประธานประเทศไทยเราจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดนั่นแปลว่าประชากรผู้สูงอายุแตะ 28% ซึ่งจะกระทบต่อกำลังแรงงานของคนในประเทศและการเติบโตของประเทศในระยะยาว ที่กล่าวมานี้ครับเพียงเพื่อต้องการจะกระตุ้น สามัญสำนึกมโนสำนึก ของฝ่ายบริหาร ว่าถ้าเราไม่ลงทุนกับคนหรือทุนมนุษย์ในวันนี้แล้ว อนาคต ที่กำลังจะถึง เราอาจจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว ท่านประธานครับผมได้อ่าน ถ้อยแถลง ของท่านนายกรัฐมนตรีต้องบอกว่าผิดหวัง จริงๆครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาน้อยมากๆท่านกล่าวถึงเพียงสั้นๆครับในหน้าที่6และอีกส่วนหนึ่งก็คือหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ท่านกล่าวว่ารัฐบาลจะดำเนินการให้คนไทยทุกช่วงวัยทุกกลุ่ม เข้าถึงสิทธิทางการศึกษาอย่างทั่วถึงเท่าเทียม และจะผลักดันกฎหมายที่ว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง ของนวัตกรรมการเรียนรู้ เท่านี้ครับ คำแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีคือกระจกสะท้อน ตัวตนข้างในครับของรัฐบาลชุดนี้ ได้อย่างชัดที่สุด รัฐบาลไม่ได้ให้น้ำหนักไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาและแรงงานเท่าที่ควรและอย่างที่มันควรจะเป็น ท่านประธานครับประเทศไทยของเราทุกวันนี้มีนักเรียนนักศึกษาในระดับอาชีวศึกษา ราว 970,000 คน หรือเป็น1 ใน 3 ของนักเรียนชั้นมัธยมปลายทั้งหมด นี่คือทุนมนุษย์ที่สำคัญครับ แต่ทุกวันนี้ ยิ่งหลังจากได้ฟังคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว ยิ่งชัดเจนครับว่าน้องๆเหล่านี้ ถูกปล่อยให้เผชิญกับความไม่แน่นอน เรียนจบแล้ว อาจจะหางานทำไม่ได้ หางานทำไม่ตรงสาย รายได้ต่ำและอาจถูกแทนที่ด้วยแรงงานต่างชาติ ท่านจะปล่อยให้เป็นแบบนี้จริงๆเหรอครับในเมื่อวันนี้รัฐบาลยังสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ท่านประธานครับผมได้มีโอกาส ไปเปิดดูแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ครับ ในแผนระบุชัดเจนว่าภายใน 5 ปีประเทศไทยต้องการแรงงานทักษะเฉพาะกว่า 560,000 ตำแหน่ง และตำแหน่งเหล่านี้ครับกว่าครึ่ง จะเป็น ตำแหน่งที่มาจากสายอาชีวะ ล้วนๆ ท่านประธานครับ ในขณะที่ BOI ประเมิน ความต้องการแรงงานว่าไทยของเราเนี่ยต้องการแรงงานที่มีทักษะสูง กว่า 1 ล้านตำแหน่งในปี 2525 จนถึงค.ศ. 2029 ขออภัยครับค.ศ. 2025 ถึง 2029 นะครับโดยเฉพาะ ในมิติของ EV ดิจิทัล โลจิสติก และชีวภาพนะครับ ผมพยายามมองหาโอกาสให้กับรัฐบาลนี้มองหาโอกาสให้กับประเทศ แต่ในทางกลับกันครับ ต้องมาเจอความจริงที่น่าเจ็บปวด รายงานจากการประเมินคุณภาพของสถานศึกษาของสอศ.ครับของสมศ.ชี้ให้เห็นว่าการประเมินสถานศึกษาอาชีวะกว่า 900 แห่ง ยังมีอีกหลายแห่งครับที่คุณภาพไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานด้วยซ้ำ และการพัฒนาอาชีวะไม่สามารถอาศัยการเรียนจากในห้องได้อย่างเดียวต้องมีการเรียน ย้ำซ้ำทวนให้เกิดทักษะ ท่านประธานครับ เยอรมนีออสเตรเลียและเดนมาร์ก ประเทศที่เจริญแล้วหลายประเทศใช้ระบบ ทวิภาคีครับ มีแนวโน้มที่จะทำให้อัตราการว่างงานในประเทศลดน้อยลง ในประเทศเกาหลีใต้เช่นเดียวกันครับมีการออกแบบหลักสูตรร่วมกันระหว่าง Master School และสถานประกอบการทำให้ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษา ถูกจ้างงานทันทีกว่า 90% รัฐบาลก่อนหน้านี้ โดยการนำของพรรคเพื่อไทย โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ลินทิพรวรินทร์วชรโรจน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ริเริ่ม โครงการ Walk Up ครับ ซึ่งเป็นการยกระดับทักษะของนักเรียนอาชีวะโครงการ Walk Up นี้ไม่ใช่แค่ระบบทวิภาคีปกติครับท่านประธาน แต่เป็นการเชื่อมตรงกับสถานประกอบการที่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่อยู่ใน BOI ทั้งเทคโนโลยีขั้นสูงอุตสาหกรรมดิจิทัล อุตสาหกรรมสร้างสรรค์การบินโลจิสติกส์และบริการ มูลค่าสูง โครงการนี้จึงเป็นสิ่งการันตีครับว่าน้องๆนักศึกษาอาชีวะที่จบออกมาแล้ว ได้เรียนรู้ทักษะ และได้ทำงานในสถานประกอบการจริง ท่านประธานที่เคารพครับพรรคเพื่อไทยยินดีอย่างยิ่ง ถ้ารัฐบาล ปัจจุบันนี้จะนำเอาโครงการ Walk Up ไปสานต่อให้เป็นมรรคเป็นผลเป็นประโยชน์กับประเทศครับ ท่านจะนำไปเคลมหรือเปลี่ยนชื่อ อย่างไรก็ได้ขอเพียงแต่ให้นโยบายนี้ตกถึงมือพี่น้องประชาชนและสร้างประโยชน์ให้กับประเทศครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมมองเห็นจากความตั้งใจที่ได้เขียนอยู่อย่างน้อยนิด จากถ้อยแถลงท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว อาจจะเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายก็ คงจะต้องกลับมาให้สภานี้ในรัฐบาลหน้า ดูแลต่อไป แต่ก็ยังหวังนะครับยังหวังอยากเห็นความจริงจังของรัฐบาลนี้แล้วก็นโยบายด้านการศึกษา ช่วยทำให้เป็นจริงด้วยครับแต่ถ้าท่านทำไม่ได้ รัฐบาลเพื่อไทยในสมัยหน้าจะขออนุญาตทำต่อเองครับผมครับขอบพระคุณครับ